ครับ ก็สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมสมาชิกช่องทุกท่านนะครับ มื้อนี้นะครับแอดมินก็ได้นำเอาตัวเลขนะครับ ตัวเลขธูปจากเจ้เต้นรถนะครับ เพิ่นก็ส่งมาให้นะครับ ว่าตัวเลขธูปของเพิ่นในงวดนี้เพิ่นได้ตัวใดนะครับ งวดวันที่ 2 พฤษภาคมนี้นะครับ เพิ่นก็จุดธูปนะครับ เลขธูปของเพิ่น เพิ่นก็เน้นมาที่ 368 นะครับ อันนี้เพิ่นส่งมาให้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าการไปมาหากันก็ลำบากจักหน่อย เพิ่นก็เลยส่งตัวเลขมาให้นะครับ ตัวเลขแนวทางนะครับ เพิ่นส่งมาให้ เพื่อให้แอดมินได้นำเสนอกับพี่น้องท่านผู้ชม ให้ได้รับชม และก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางในงวดนี้นะครับ วันที่ 2 พฤษภาคม 2564 นะครับ เลขธูปของเพิ่นก็ตามนี้พี่น้อง 368 นะครับ 368 368 พี่น้อง มีอยู่ 3 ตัวนะครับ แต่ว่าธูปนี่ก็รู้สึกว่าเพิ่นได้จุดสองเทื่อนะครับ เพิ่นได้จุดสองเทื่อ จุดสองเทื่อแล้วเพิ่นก็สิได้ตัวเลขออกมาก็คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกัน เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งนะครับว่าเพิ่นที่เพิ่นจดไว้นะครับ ที่เพิ่นจดไว้เนี่ยเพิ่นได้ตัวใดแน่ ได้มาแบบใดนะครับ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ แล้วก็นำมาเปรียบเทียบกัน ก็พร้อมทั้งว่าเพิ่นก็ได้เขียนไว้นะครับ เพิ่นจดไว้แล้วเพิ่นก็จับคู่ไว้ให้พี่น้องพร้อมนะครับ ครับ เฮาก็มาเบิ่งไปพร้อมๆกันนี่ครับ เพิ่นก็จดไว้ให้นะครับ แล้วก็จับคู่ไว้ให้พี่น้องพร้อมนะครับ 2 พ.ค. 64 นะครับ อันนี้ก็เลขธูปนะครับ เลขธูปที่แรกนี่เพิ่นก็ได้ 436 มานะครับ 436 นะครับ ครั้งแรกนะครับ ครั้งที่สองนี่ก็รู้สึกว่าสิเป็น 368 นะครับ 368 นี่เป็นเลขธูปเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเพิ่นก็จับคู่มาให้พี่น้องพร้อมนะครับ จับคู่ออกมา เพิ่นจับคู่ออกมาแล้วก็สิได้เป็น 43 46 นะครับ 43 46 แล้วก็ 38 แล้วก็ 68 38 แล้วก็ 68 ว่าซั่นพี่น้องครับ โดยเน้นไปที่ 36 นะครับ 36 อันนี้เพิ่นก็บ่ได้ระบุมาว่าอยู่ใต้อยู่เทิงเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ระบุมา เพิ่นก็ส่งมาให้จังซี่นะครับ แอดมินก็เลยนำมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ในการชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเพียงเท่านั้นนะครับ บ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันสิมาตัวใดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้พี่น้องติดตามรับชม แล้วก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ เปรียบเทียบกับเจ้าอื่นนำนะครับ เจ้าอื่นเพิ่นได้ตัวใดมาจั่งใด ก็ลองนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ นี่ก็คือตัวเน้นของเพิ่นนะครับ รู้สึกว่าเพิ่นสิเน้นเป็น 36 เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิเน้นเป็น 36 ตามที่เฮาได้รับชมไปเมื่อตะกี้นี่นะครับ ที่เพิ่นเขียนไว้ ก็ขอโทษพี่น้องด้วยนะครับ ว่าเป็นหยังยังโชว์ตัวเลขน้อยแท้นะครับ เฮาก็สิโชว์เป็นช่วงๆ ไปนะครับ เพราะว่าย้านมันผิดระเบียบเขาเจ้าเนาะ เฮาก็เบิ่งธูปไปนำแน่นะครับ แล้วก็จดตัวเลขที่เพิ่นได้เขียนใส่กระดาษไว้ให้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเพียงเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ บ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันสิมาจั่งใด ไปจั่งใด มาจั่งใดเนาะ บ่ฮู้ว่าสิมาตัวใด เฮาก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง เบิ่งไว้เป็นสถิตินะครับ เบิ่งไว้เป็นสถิติ เพราะว่าเจ้เพิ่นก็เข้ามา 12 งวดนะครับ งวดที่ 13 นี่รู้สึกว่าก็บ่ปานใดนะครับ งวด 13 บ่ปานใด อันนี้ก็คงสิเป็นงวดที่ 14 นะครับ ที่เจ้เพิ่นก็แบ่งปันมา เพราะว่าเลขธูปของเพิ่นแต่ละเทื่อนี่ก็รู้สึกว่าก็เข้ามาโดยตลอดนะครับ งวดที่ 13 นี่เข้าบ่เบิดนะครับ ก็บ่ปานใดเนาะ งวดที่ 13 แต่ว่างวดที่ 14 นี่ รู้สึกว่าเพิ่นสิมีสองชุดนะครับ มีสองเทื่อ แต่ว่าเทื่อนี้เพิ่นก็เน้นให้ เพราะว่าตัวเลขออกมาคล้ายกันนะครับ ก็สิมี 36 ที่เพิ่นเน้นนะครับ เพราะว่าสองครั้งก็ได้ 36 คือกัน ส่วนพี่น้องสิจับเองหรือว่าบ่มัก <coughs> บ่มักเพิ่นจับให้นะครับ ก็ลองจับเองก็ได้นะครับ จับเองก็ได้ บ่เป็นหยังนะครับ อันนี้เพิ่นก็ลองจับมาให้เฮาเบิ่ง เพื่อใช้เป็นแนวทาง คันเฮาว่า โอ๊ย สิจับเองดอก สิเอาตัวนั้นไปใส่ตัวนี้ เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพี่น้องนะครับ ที่ผมให้เบิ่งโดนๆ นี่คือให้พี่น้องจำตัวเลขนะครับ จำตัวเลขที่ยูทูบนะครับ เพื่อว่าพี่น้องอยากเอาไปจับเองนะครับ เอาไปเฮ็ดแนวทางเองนะครับ เพราะว่าก็บ่มีผู้ใดฮู้คือว่าล่ะเนาะ บ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันสิมาจั่งใดแท้ อันนี้เป็นการเสี่ยงโชคลาภนะครับ เป็นการเสี่ยงดวง คนที่สิมีโชคลาภได้นั่นก็อยู่ที่ดวงล้วนๆ นะครับ ต้องมีบุญนะครับ ต้องเป็นคนมีบุญพร้อมนะครับ ก็รู้สึกว่าเจ้เพิ่นก็สิเป็นคนมีบุญอยู่นะครับ คันบ่ซั้นเพิ่นก็บ่เฮ็ดมาได้จนว่าเท่าปานนี้นะครับ อันนี้ก็บ่แม่นสูตรนะครับ บ่แม่นสูตร เป็นการเสี่ยงนะครับ เป็นการเสี่ยงทายนะครับ แต่ว่าการเสี่ยงทายของเพิ่นแต่ละเทื่อก็สิเป็นโชคลาภนะครับ จนว่าเพิ่นก็ได้เอาหมอลำมาลำ มาลำบนลำหยังไปนะครับ นี่ครับ กับตัวเลขนะครับ ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งสองข้างนี่สิเปลี่ยนแต่8กับ4นะครับเปลี่ยนแต่8กับ4ส่วนอีก2ตัวบ่เปลี่ยนนะครับแต่ว่าสลับกันอยู่ หัวอยู่ท้ายเนาะพี่น้องเนาะ อยู่หัวอยู่ท้ายนะครับเพิ่นก็เลยจับออกมาแบบนี้นะครับเพิ่นจับออกมาแบบนี้ หรือว่าพี่น้องสิ กลับข้างกลับเหลี่ยม ก็อยู่ที่พี่น้องเด้อนะครับ พี่น้องสิจับกลับข้างกลับเหลี่ยมก็ได้ อันนี้อยู่ที่พี่น้อง พี่น้องสิหมุนไปทางใดก็ได้แต่ว่ามันก็มีอยู่เท่านี้นะครับหมุนไปใส่กับตัวเก่า นะครับก็สิเป็นแบบเก่าแต่ว่าก็สิอยู่หน้าหลังแค่นั้น นะครับ แต่ว่าตัวที่เพิ่นเน้นเพิ่นก็ เน้นมาที่36นะครับเพิ่นก็เน้นมาที่36เพิ่นก็บอกมาว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเพิ่นเขียนกำกับไว้พร้อมมาเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับไม่เข้าขออภัยด้วยขอให้โชคดี ค่ะนะครับ ช่วยกันทำบุญนะคะ คันผู้ใด มีโชคลาภแล้วก็ไปเฮ็ดบุญเด้อพี่น้อง สร้างต้นทุนบุญเฮาไว้ ไปทางหน้าเฮาสิได้พึ่งบุญที่เพิ่นว่า นะครับ ก็ตามสถิติของเพิ่นก็มาดีครับมาดี รู้สึกว่ามาดีบ่มีผู้ใดสิให้มาได้ทุกงวดดอกนะครับ ของเพิ่นก็12งวดนะครับ12งวดติดต่อกัน งวดที่13นี่ก็บ่ปานใดนะครับ บ่เต็มๆนะบ่กามเพิ่นเอิ้นว่าบ่กามเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่างวดที่14งวดนี้อาจสิมีเฮนะครับ อาจสิมีเฮ เจ้บอกว่าอาจจะมีเฮนะครับงวดที่14นี้ แต่พี่น้องนำไปพิจารณาลองเบิ่งกะใส่วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเราก็เป็นแค่เพียงสื่อนำเสนอเพียงเท่านั้นนะครับ เราไม่ได้การันตีเรื่องตัวเลขเพราะว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเป็นเลขธูปนะครับเพิ่นก็จดออกมาให้เป็น ตัวเลขจังซี่นะครับ ลองจับคู่กันเบิ่ง พี่น้องก็คงสิเคยติดตามเพิ่นอยู่นะครับเป็นหยังแอดมินจังเขาเอารูปมาลงหน่อยเพราะว่าพี่น้องก็สิได้เบิ่งโดนๆนะครับได้เบิ่งโดนๆแต่ว่าแอดมินก็พยายามสลับกับธูปพร้อม นะครับ เพราะว่าบางครั้งบางคราวก็บ่อยาก จ้องโดนเนาะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอไว้นะครับ หรือว่าจดไว้นะครับเนาะโอ้มีแต่สิไอไว้มื้อนี้ แคปหน้าจอไว้ แล้วก็นำไปพิจารณาเบิ่งครับขอให้โชคๆมันๆทุกท่านทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม